ถ้าเกิดใครติดตามผมมาจาก YouTube นะ ก็ให้เข้ามาดูไลฟ์สดของผมทุกวันเวลา 3 ทุ่ม ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ วันนี้ก็ อีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาวันนี้หายาก หลวงพ่อแดงวัดธรรมนบบล็อกตาใหญ่นี่อันนี้บล็อกนี่2462 2462สร้างน้อย ขอบคุณครับนะใครที่ ดูผมทาง YouTube ก็เข้ามาติดตามไลฟ์สดผมได้ทุกวัน นะครับเวลา 3 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง ได้ครับหนังสืออาจารย์เปียกก็ยังสั่งจองได้อยู่ นี่เหรียญเก่าๆผมชอบ เดี๋ยวก่อนจะไปสู่พ่อลุงพระหลักๆเอาพระแบบ เข้าใจง่ายๆก่อน โอ้ก็ต้องนี่เลยเนี่ยพอลุงท่ากระบือเนี่ย นะถ้าแขวนแล้วนะตายโหงโดนยิงตายแทงตายเนี่ยมาเก็บค่าทำศพกับผม นี่ผมช่วย 20,000 ต่องานถ้าแขวนเหรียญนี้นะ พระแดง62นะครับ เพราะสุดปี22มีโค้ด 1,500 เหรอ เอา 2,000 แล้วกันเอาจริงอะเหลือ 1,500 เหรอ ผมงงมากเลย เหลือ 1,500 จริงเหรอ เอา 2,000 แล้วกันสวยมากเลยอะ อภิกิษดาเอา 2,000 พอ แกใส่มา 2,500 เอา 2,000 พอพี่กิษดา
พี่คุณเลย
พี่บุญเลิศให้พี่กิษดาไปเนาะแกใส่มา 2,500 เลยใส่เกินราคา 2,000 พอ ปิดตาหลวงพ่อเดิม 93 เนื้อตะกั่ว เอา 4,500 ปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ 4,500 บาท
สัญญาณดีเลยนานนะบอกเลย
ขอบคุณพี่บุญเลิศมากครับ 4,500 บาทครับพ่อเดิมแม่ที่ทันพ่อเดิมแน่ๆหลักพัน นะ 4,500 บาทหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โอ้โห ถ้าที่ทันหลวงพ่อเดิมแน่ๆหลักพันอ่ะผมใส่ไข่ปลาก่อน ไม่ได้แล้วนะ นี่ นะให้ลดราคาผมก็ลดไม่ได้เพราะพระเก่า โอเก็บเข้าในช็อตพ่อเดิมไปในกล่องพ่อเดิมผมเก็บพ่อเดิมเยอะ แหมระดับพ่อเดิมมีหลักพันให้เก็บประวัติชัดเจน ไม่เก็บก็ไม่รู้จะว่ายังไงฮะ นี่ มีแบบนี้ ก็จะดูพระเงินบางคารเป็น มีจานด้วยเอาแล้วไงผม เอ้ยตรงนี้มีจานด้วยครับเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้มีจานนะ เอาละครับพ่อลุงเอาได้พ่อลุง อ่ะเอาพ่ออิ่มวัดหัวเขาก่อน เนี่ยฮะแล้วอันนี้มีจานด้วยถ้าเอาจริงๆอ่ะ นะครับ หลวงพ่ออิ่มนี่คือเทพระให้ผู้สุขแล้วนะ
อืม
อันนี้คือสีอะ
ครับ อันนี้เป็นพระอุปคุต นี่จะเป็นวัตถุมงคล ที่ นะยอดนิยมในวงการเร็ววันแน่นอน พระที่หล่อโดยปั้นหุ่นเทียนทีละองค์จะทำได้เยอะไหม
ไม่เยอะ
เนื้อโลหะเก่าแบบนี้ แล้วพระเกจิที่ปลุกเสกพลังจิตสูงมากเป็นถึงอาจารย์พ่อมุ้ยนั่งมรณภาพปางนั่งสมาธิด้วยคุณคิดเอาเหอะ เตรียมตัวได้เลยครับเตรียมตัวที่จะนะ รับการเป็นความยอดนิยมของกิ่ง นะนี่กิ่งนะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาได้ ผ่านไป
และโน้ตเขาว่ากิ่งตะกั่แตนก็แพงเลยอ่ะมีไหม
แพงนะ
มีเล่นสักองค์มาเขารู้จักกัน
มี
ที่เมื่อวานคุยอยู่ว่าหน้าตาเป็นไงอ่ะ
เอาไปหามาดิ
เป็นไง
ไม่รู้จักหรอ
รู้จักดิเขาว่าเมื่อก่อนแพงเป็นอันดับหนึ่งเลยเหรอที่
ใช่
เป็นไง
โหเหรียญพ่อลุงวัดท่ากระบือมาแล้ว จริงๆใครที่พระเนี่ยที่ปั้นหุ่นทีละองค์เนี่ย งาน handmade อ่ะ เนื้องานก็เก่า ก็ทำได้น้อยกว่าบ้าประกบอยู่แล้ว
ที่อาจารย์เปี้ยบอกว่าเมื่อก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมกิ่งตั๊กแตน
ใช่ โอ้โห
เขาต้องดู
พอลุงแบบนี้
เท่าไหร่นะ
องค์ที่ปิดไป 7-8 หมื่นยังไม่สวยเท่านี้อันนี้สวยมากเหรียญถ้าไม่ได้ใช้เลย
ที่สักชัยต่อได้นะ
เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเก็บแบบนี้ คุณค่าจริงๆของท่าน นะ หลักล้าน ก็ รอให้เหรียญละ2 ล้าน บอก1.5 ล้านซื้อได้ค่อยไปซื้อกันก็ได้ครับ ใช่ไหมฮะ รอให้เหรียญละ2 ล้านแล้วบอก1.5 ล้านซื้อได้ค่อยไปซื้อกัน และเอาจริงๆอะระหว่าง69พ่อลุงเนี่ยกับเหรียญปูเอี่ยมเนี่ยจำนวนการหายากพอกันเลยนะ
โอ้ยมี5-6 หมื่นยังหาเหรียญไม่ได้เลยเรื่องจริงเลยนะครับ
พอลุงวัดท่ากระบือรุ่นแรกไม่ได้มาบ่อยๆครับ
มีเงิน50,000ยังหาเหรียญนี้ไม่ได้เลยนะเรื่องจริงนะครับ
โหตอนนี้คือเหรียญสวยๆ400,000ครับ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะคุณไม่ถามนะเหรียญสวยๆเปิด
42,000
3-4 แสนหมดนะครับ
เจอต้องเก็บนะผมบอกเลยเหรียญนี้เจอต้องเก็บ
คือต้องบอกว่าคนที่ฉลาดเล่นพระเป็นเขาต้องเก็บ พระแบบนี้ตอนนี้เพราะอนาคตเนี่ย
50,000ครับ
นะครับไม่มีให้เก็บครับ นะ84อ่ะรุ่น2เป็นล้าน นะ84รุ่น 2เป็นล้าน
โอ้ เหรียญนี้สวยนะเหรียญนี้สวยนะครับ
สวยมากผมบอกเลยครับสวยกว่าเหรียญวันก่อนที่ผมแบ่งไปก็แล้วแต่ครับถ้าใครลำดับความคิดได้ แล้วก็เหรียญก็ไม่ได้มีให้ครอบครองกันง่ายๆ นะครับอันนี้เขาเรียกว่า มีไว้ประดับบารมีและใช้พุทธคุณด้วย
50,000 ดูเดือดโหเหรียญนี้ต้องดูเดือดแล้วก็หายาก
โอ้โหครับนี่ครับ
โน้ตโชว์มาว่าเหรียญเก๊ยังไงนะ
เหรียญเก๊ข้างหลังไม่มีโดนัท
ครับผมจะหาให้ดูหาไม่เจอ เจอแล้ว
นี่ฮะ มีเหรียญเก๊นะครับ นี่ ถ้าเหรียญเก๊สังเกตมีเหรียญเก๊ให้ดูด้วย
โอ้ย เหรียญเก๊คมปี๊ดเลยนะ
หมายจิ้มฟันไปไหนนี่มา
เหรียญเนี้ย เหรียญนี้ทำดีอ่ะ
เหรียญเก๊นะฮะหลังหูเนี่ยจะไม่มีโดนัท เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็มี
อีกหน่อยก็มี
เนี่ยเห็นไหมเหรียญเก๊เนี่ยนี่ถ้าเหรียญแท้หลังหูก็จะมีโดนัทแบบนี้ นี่เห็นไหมไม่มีโดนัท สั่งคนอะเอาแบนให้โอมกิน2 ขวดแล้วนอน
โอ้แล้วเหรียญกี้คมนะรถเหรียญนี้คมนะ
ก็บางคนแหมเหรียญแบบนี้10,000 กว่าบาทก็เรียบร้อยไปครับ
เพราะความโลภแล้วเสร็จแน่นอนเจอ
ใช่แล้วก็ตีออกมาเป็นเนื้อเงิน นี่แต่ถ้าเกิดว่านะเหรียญแท้ก็จะมีโดนัทหน้าหลังเก๊ไม่มี ได้ครับ ไม่ต้องถามว่ามีอีกเหรียญไหนแล้วครับคืออีกเหรียญที่คนรู้อยู่แล้วทองแดง โหถ้าผมลงทองแดงให้วันนี้นี่
ทองแดงหายากกว่านี้นะ เจอน้อยกว่า
รู้ไหมทองแดงเขาเปิดเท่าไหร่ทีแรก300,000
โอ้ จริงๆครับ
ผมขอเอ่ยนามนะครับใครอยากได้เหรียญพ่อลุงเหรียญนี้สวยๆทองแดงพี่เพชรทัพอาจารย์เปิดผม400,000นะครับ
เจอน้อยกว่าทองแดงเจอน้อย
โหทองแดงเหรียญนี้ สวย สวยพอๆกับองค์ดาราในหนังสือ
ฮะ
เก็บ
ผม
สวยพอๆกับองค์ดาราในหนังสือทองแดงเหรียญนี้ ยังไม่ได้เหรียญเลย
เห็นไหมมีโดนัทเหมือนกันเห็นไหมข้างบนนะ
ใช่ต้องมีโดนัทเหมือนกันเนี่ย เหรียญยังไม่ถึงมือเลยแต่จบไปเข้าไปแล้ว
แต่คือตอนนี้ต้องรู้ภาพก่อน
โอ้โหไหนใครอยากได้กด9ไว้หน่อยดิ 80,000 คงจะไม่ได้แล้วครับ โอ้เหรียญหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือรุ่นแรก เนื้อทองแดง เหรียญไม่เก๊แน่นอนครับเหรียญผมประกันแท้ใครผมบอกว่าเหรียญพ่อลุงเนี่ยนะ ถ้าใครบอกว่าเก๊นะ แล้วพิสูจน์ว่าเก๊ได้ผมให้ล้านหนึ่ง ก็สมัยก่อนไปเล่นเป็นประทัดวัดสิงห์ยังเล่นกันแท้ เอาทองแดง ทีเขาว่าเจอน้อยๆ โอ้โหจัดให้มา
หายากครับทองแดงหายากมากๆ
นะครับ คือพระเก๊อ่ะมันเก๊ไม่ได้หรอกครับแต่ที่พระเก๊มันถูก เข้าใจว่าแท้ได้อ่ะ นะเพราะว่าไอ้คนดูมันดูไม่เป็นแล้วเอามาเล่นเป็นแท้ครับ เอา วันนี้ได้มาก็จัดให้ แฟนเพจไป เผื่อฟุกพี่ศักดิ์ชัยผมชอบเอาไปคนเดียวอ่ะไม่รู้ว่าวันนี้แกมีงบเท่าไหร่ฮะเอาแล้วครับ
ถ้าไม่ถึงหลักแสนนี่โน้ตเจ็บปวดนะครับผมบอก
มาผมไม่ได้ซีเรียสเลยใครจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วแต่เขาเลย
อ้าว
พระมีเหรียญเดียวจริงๆเหรียญพ่อลุงเหรียญนี้ต้องหลักล้านเท่านั้นเพราะ84เป็นล้านนั่นคือรุ่น2รุ่นแรกจริงๆคือแบบนี้ครับ
70,000 แล้วเจอน้อยครับเหรียญทองแดงเจอน้อย
ใช่เพราะรุ่นแรกจริงๆคือแบบนี้ครับ
โอ้ทองแดงคมนะสวยนะโอ้ใครเก็บเหรียญนี้ไปนี่สุดยอดเลยนะผมบอกเลยโชว์ไม่อายเลยอะ
คือทองแดงอ่ะมันไม่เจอสวยแล้วครับทองแดงเหรียญสวยอ่ะ เขาเปิดกัน 3-4 แสนหมดครับเอาง่ายนะ ผมรับซื้อให้อ่ะสภาพเนี้ยนะยืนพื้นเลย นะครับเหรียญละแสน ต้องคือเหรียญคุณค่าเดียวกับเหรียญเบญจภาคีนะ เพราะขนาดเหรียญ84เหรียญละล้านอ่ะ แล้ว69อ่ะซึ่งเป็นรุ่นแรกแล้วสร้างก่อนกี่ปีอ่ะ
และหลักฐานชัดเจนด้วยครับ
อ๋อคือแน่นอนฮะเรื่องประวัติรูปไทยในเหรียญนี่ปฏิเสธไม่ได้ฮะ
อย่าลืมเก้าเด้อ
นี่พี่ถ้าแล้วเขาให้ผม180,000ยังไม่ปล่อยฮะ แน่นอนครับ
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
แล้วไม่เคยเจอสวยเจอแต่ไม่สวยครับอันนี้สวย
92,000แล้ว
เหรียญนี้คือไม่ได้ใช้เลยครับไม่ได้ผ่านร่องรอยไม่มีรอยการแขวนเลยเฮ้ย
95,000
นี่คือไม่ได้ใช้เลยนะครับจมูกโด่ง จมูกโด่งเลย อยากจะบอกว่าผมอยากจะซื้อให้สักรับซื้อให้สักเหรียญละ150,000ครับ
จริงโน้ตเราซื้อราคาแล้วนะครับเพราะหายาก
แสนประมาณ10
โหถ้าพอลูกเนื้อทองแดงเหรียญนี้ ราคานี้ครับ โหต้องบอกว่าเหรียญนี้ผมบอกฮะ เอาจริงๆนะ ไม่รับพระเนี่ย ผมให้ฟรีๆเลยครับ 5,000
ต้องคุยกับคนที่ได้ครับใครได้ไม่รู้ครับเดี๋ยวแอดมินสรุปนะครับ
ถ้าไม่รับพระเนี่ยผมให้ฟรีๆเลย 5,000 ครับ โหเหรียญนี้ราคานี้รับไม่ได้อะ ใจอยากจะรับซื้อเหรียญละ150,000เลยครับ
โอ้มีตังค์150,000โน้ตยังหาเหรียญไม่ค่อยได้เลยผมบอกไว้
โอ้โหฮะ
แต่คนเราเก่งต้องทำเก๊ออกมาพับเลยนะ ไม่เท่าไหร่เก๊ออกมาเลยไหม
ใช่ โอ้โหนะ
ทองแดงแปลงกับอัปปาก้า
ปากน้ำที่ธรักรออยู่แน่นอนแล้วองค์นี้พิเศษคือมีเส้นเกศาครับ นะองค์นี้พิเศษคือมีเส้นเกศาครับ ผมไม่ทราบว่าลูกค้าท่านใดปิดไปแล้วไม่ติดต่อ องค์เนี้ย เนี่ยองค์นี้คือลูกค้าปิดไปยังอยู่ในตลับเดิมๆเลยนะ ถ้าจะเอาไปใช้ ให้ เอาคัตเตอร์ขูด ให้คัตเตอร์ขูด ออกแล้วก็ค่อยๆแกะออก โหปากน้ำรุ่นแรก หน้าตายิ้มพริ้มแล้วมีเส้นเกศาด้วยพิเศษตรงมีเส้นเกศาเนี่ยครับ โอ้ยถ้าสภาพนี้ คือไม่มีเส้นเกศาก็ยัง200,000
ก็ดู
อันนี้รับประกันไม่หักไม่ซ่อมครับ
เหมือนคำมากเลยครับคำข้าวอ่ะมีเรื่องเกษตรครับมีเกษตรราคาต่างกันเยอะเลยนะครับ
นี่ดูง่าย เพราะแหมไม่มีกฎเก้า พี่ที่ผมเคยได้ยินเพิ่งเคยเห็นพี่ฤทธิรงค์แกชอบเหรียญ สะสมพระเหรียญ อ่ะให้แล้วเพื่อนๆสมเด็จ วัดปากน้ำรุ่นแรกมีเส้นเกศา ไม่มีหักอะครับ ผมบอกเลยครับ ไม่มีหักนะ ไม่มีหักแน่นอนครับ
เคลือบแล็กดูง่ายเลยครับเคลือบแล็ก
ต้องบอกครับว่าวัดปากน้ำสภาพนี้ ไม่มีเส้นเกศายังหลักแสนเลยฮะ คือต้องบอกครับเส้นเกศาเนี่ย เขามีตอนเวลาที่ท่าน เขาเรียกปลงผม รูปถ่ายหลวงพ่อสดเนี่ยยังมีภาพที่ท่านมีเส้นเกศาเลยครับ15 วันครั้งครับ
มีเรื่องเกษาแพงกว่าธรรมดาครับเหมือนพ่อสีทองอย่างเงี้ย
แน่นอนครับ
คำข้าวมากอะมีเส้นเกษาแพงกว่าไม่มีนะครับ
พี่มโนดไม่ได้ครับ
ได้
โหยสมเด็จ วัดปากน้ำรุ่นแรก และอันนี้มีเส้นเกศาครับ โหนี่คือไม่หัก นะครับไม่ซ่อม
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้ครับปากน้ำรุ่นแรกองค์นี้
กรอบยากไหม
ไม่ยากโอ้ปากน้ำนะฮะ
ไปเลี่ยมทับก็ได้เลย
เลี่ยมทับก็ได้เอาออกจากกรอบก็แค่เอาคัตเตอร์ ขูดข้างๆแล้วก็เอาออกมา
นะตัดพวงออกข้างบนเลี่ยมทับไปเลย สวย
ถูกหักครึ่งยังเป็นแสนนะครับ อันนี้มีเส้นเกศาพิเศษมีเส้นเกศาเนี่ยนะครับ ประหยัดเงินไปอีกเป็นแสนครับซื้อที่อื่นสภาพนี้มีเส้นเกศาต้องโดนนะครับ แสนกว่าไปครับ โอ้องค์นี้ฮะ
150,000ยังไม่ได้เลยครับ
โอ้นี่พี่ดูสิทธิ์ลี พี่ธนรักษ์ผม พี่ธนรักษ์คิดว่าองค์เนี้ย พี่ต้องโดนเท่าไหร่ดีกว่า โอ้ผม